ดูดวงชาวราศีตุลครับผม ช่วงนี้ชะตา sixth sense แรงนะครับอย่างรู้จิตใจคนครับผม sense ของท่านแรงเป็นพิเศษนะครับอย่างรู้จิตใจคนเรื่องราวต่างๆเรื่องราวอาถรรพ์เรื่องราวลี้ลับเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านอย่างรู้ได้นะครับอะไรบางอย่างไม่มองไม่เห็นท่านอย่าเพิ่งบอกว่ามันไม่มีนะ เพราะว่าเรื่องดวงชะตาท่านฟังอยู่มันก็จะมีเรื่องเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นใช่หรือไม่เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ sixth sense สัมผัสกลับมาเกิดขึ้นในดวงชะตาของท่านนะผมดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งอะไรตกตำแหน่ง Justice Justice เป็นไปตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายเราไปพลังบวกก่อนนะจ๊ะเราไม่ไปพลังลบนะชีวิต Justice ตกต่ำเบี้ยดินอย่างนั้นไม่ทำนายนะผมเพราะฉะนั้นเราไปพลังบวกนะจ๊ะด้วยบุญกุศลวาสนาอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะเป็นกำลังใจให้หมอซันก่อนนะจ๊ะเลื่อนนิ้วนิดนึงกด กดให้หมอซันก่อนนะผมไม่เสียเงินไม่เสียเงินกดให้หมอซันก่อน <laughs> แล้วผมคนทำคลิปก็อยากได้อะไรได้ไลค์ผมได้ไลค์เพราะอะไรผมได้ไลค์เพราะอะไรโอ้เขาชอบเรานะเนี่ย <laughs> ไม่ดูแล้วชอบหรือไม่ชอบเนี่ยนะผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาหมอซันก็จะทำนายดวงนะผมแบบสบายๆนะย้ำไว้ก่อนครับถือดาบตั้งขึ้น เอาเป็นยังไงครับผมเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาญนะผมขอแนะนำเหรียญด้วย นะผม หมอซันแนะนำให้ท่านพบเหรียญปางปราบมารหรือปางสะดุ้งมารนะผมนะเป็นเหรียญเก่านะครับเหรียญพระเก่านะนะผมเหรียญใหม่เหรียญที่ไม่ได้ปลุกเสกใช้ไม่ได้นะนะผมเหรียญปลุกเสกนะครับผมปางปราบมารหรือปางสะดุ้งมารเพื่อเชื่อว่าเป็นเหรียญแก้กรรม นะครับผมสองร้อยห้าสิบบาททักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าทักไลน์ซันนี่สี่สองแปดเก้านะครับผมรับสองร้อยสิบบาทส่งฟรีนะผมโชคชะตาของท่านเป็นยังไงถือดาบตั้งขึ้น ตกตำแหน่งอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาถือดาบตั้งขึ้นก็แปลว่าท่านต้องตรงไปตรงมาเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆเซนส์สัมผัสของท่านอย่างรู้มาแล้วใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจ ผมไม่แน่ใจอาจารย์เมื่อคืนฝันเห็นงูมารัดที่เอวใช่หรือเปล่าเนี่ย ใช่ ครับผมช่วงชะตา sixth sense สัมผัสแรงท่านต้องเชื่อความฝันของตัวเองเชื่อ sixth sense ของท่านเองนะผมงูมารัดก็บอกบอกถึงอะไรเนื้อคู่ นะผมเนื้อคู่ถ้าไปฝันว่ากินก๋วยเตี๋ยวฝันว่ากินนู่นกินนี่ถือว่ากำลังเรื่องดีกำลังจะเข้าข่าวดีกำลังจะเข้ามานะผมเพื่อนเก่าจากทะเลาะวิวาทก็เริ่มจะกลับมาของง้อคืนดีนะครับแต่ท่านจะของจะคืนดีหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับตัวท่าน sixth sense สัมผัสยังมีอะไรอีกยังอย่างรู้ล่วงหน้าก็คือเก้าอี้ตัวนี้เราเคยนั่งมาแล้วนะเนี่ย ตรงนี้เราเคยมาแล้วภาพนี้มันเคยเห็นมาก่อนสงสัยนี่คือ sense มันกำลังจะกลับมามันจะเห็นชัดขึ้นชัดขึ้นขึ้นอยู่กับตัวท่านเอง ครับปฏิบัติฝึกมาแค่ไหนนะเพราะฉะนั้นท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันแปลว่าดวงชะตานี้ตกตำแหน่งมุ่งมั่น เอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชค อัศวินขี่ม้าถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตาจะเปิดนะผมพลิกเปลี่ยนแปรผันนะผมการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดขึ้นในดวงชะตาของท่านนับใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายก็แปลว่าตรงไปตรงมาไม่ได้ท่านอย่าไปรู้สึกว่าคนคนนี้มาร้าย คนนี้ก็มาร้ายคนนี้ก็ร้ายเอาร้ายกันทั้งโลกแล้วทีนี้ นะผมเพราะฉะนั้นถ้าจะตรงไปตรงมาไม่ได้นะโอ้ย นะผมทุกคนเขาต้องเอาตัวรอดกันทุกคนน่ะเขาต้องมีเล่ห์เหลี่ยมอ่ะโลกนี้ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอยู่ไม่ได้ท่านจะซื่อๆบื้อๆ แล้วตึงตึงตึงอย่างเงี้ยอะไรก็ยอมเขานั่งร้องไห้ นะครับผมมันมันทำให้เฟลนะครับเพราะฉะนั้นหมอจะแนะนำให้ท่านรู้สึกฮึกเหิมในอำนาจบุญบารมีวาสนาอย่าไปตกต่ำเบี้ยดินอย่าไปยอมใครง่ายๆสิทธิ์ของเราเราก็ต้องใช้สิทธิ์ของเราแค่นั้นเองแต่เราไม่ก้าวล่วงไปยุ่งเกี่ยวกับใครเท่านั้นเองไปเหยียดย่ำดูถูกเหยียดหยามแบบนั้นเราไม่ทำแต่สิทธิ์ของเราใครอย่าแตะต้องนะผมนี่คือดวงชะตาของคุณเพราะฉะนั้นในโชคชะตา sixth sense สัมผัสพิเศษเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาของท่านต้องลื่นเริงสังสรรค์ ตกตำแหน่งบรรเลงเพลงแห่งความรัก นะผมบรรเลงเพลงแห่งความรักใช้ชีวิตให้มีความสุขนั่นเองนะครับคุณควรที่จะต้องใช้ชีวิตให้มีความสุขคุณควรที่จะต้องใช้ชีวิตให้เกิดความแช่มชื่นไม่ใช่ชีวิตโอ้โหเศร้าสร้อยหงอยเหงาฉันรู้หรือเปล่าในตำราระบุไว้เลยบุคคลทันใดที่จิตตกต่ำ จิตที่เศร้าสร้อยหงอยเหงาไปสู่นรกภูมิ เพราะฉะนั้นจิตที่แช่มชื่นนั่งหัวเราะ เต้นไปเต้นมากระโดดไปกระโดดมาสร้างแต่คุณงามความดีทำบ้างไม่ทำบ้างไปสวรรค์นะครับเพราะฉะนั้นท่านเลือกดวงชะตาของท่านเองถ้าท่านอยากจะดวงชะตาเปิดมันง่ายนิดเดียวก็นั่งหัวเราะไปสิครับครับไม่เชื่อไปถามฝรั่งดูก็ได้ฝรั่งนักจิตวิทยาก็จะพูดเหมือนกัน ครับผมให้รับพลังบวก ครับผมพลังบวก มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าพลังบวก ครับผมเพราะฉะนั้นเหมือนกันหมดครับผมทุกศาสตร์ทุกอะไรสิงแสก็พูดเหมือนกัน อาตีหรือช่วงชะตาช่วงนี้หรือลักษณะโงเห้งไม่ค่อยดี ลักษณะตาหมองคล้ำลักษณะแบบนี้กำลังจะมีเคราะห์กรรม ครับเที่ยวหน้าแปะไอ้นี่เลยบีบี ทาครีมบีบีอาจารย์เที่ยวนี้ผมจะมีเคราะห์กรรมไหมไม่มีแล้วอาตี ก็ลักษณะเบญจลักษณ์ไงครับผมมันทำนายดวงได้นะเพราะฉะนั้นถ้าท่านมองหน้าท่านเข้ามาเนี่ยลักษณะเบญจลักษณ์เนี่ยหมอซันก็จะทำนายหน้าท่านเหมือนกัน ไม่แตกต่างกับที่อาจารย์สอนมา เพราะฉะนั้นเบญจลักษณ์โงเห้งเนี่ยสำคัญที่สุดนะผมลายมือก็เหมือนกันนะไพ่ก็บ่งบอกถึงโชคชะตาของท่านกำลังมี sixth sense แรงเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องสัมผัสเรื่องราวต่างๆแล้วเอาไปปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาอยู่ให้เป็นนะพอในเมื่อเรื่องราวต่างๆเจอเข้ามาประเดประดังแก้ยังไงอาจารย์ ก็นี่ไงเอาเหรียญปางปากมารให้แล้วเนี่ย ครับเหรียญปางปราบมารเนี่ยก็พกติดตัวไว้ดินะผมแก้กรรมได้จริงเหรออาจารย์แก้ไม่ได้กรรมทุกใครหลวงพ่อองค์ไหนท่านก็บอกแก้ไม่ได้ เอาแต่ว่าให้เอ็งป้องกันเอาไว้พกเอาไว้กันมันไม่เข้ามาเว้ย ผีมันไม่เข้ามาเจ้ากรรมนายเวรไม่เข้ามาแต่ถ้ามันเป็นกรรมหนักอันนี้ตกใครตัวมัน ผมพกติดตัวไว้นะผมไม่งั้นท่านก็เอาไปถวายวัด ปางสะดุ้งมารฮะทองเหลืองห้านิ้วแก้กรรมเป็นความเชื่อของหมอดูแต่ว่าต้องต่อรองกับดวงวิญญาณก่อนนะ ครับอันนี้เป็นความเชื่อนะครับเพราะฉะนั้นในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งการพลิกเปลี่ยนแปรผันหนึ่งไม้เท้าบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในโชคชะตาของท่าน ท่านจงเปลี่ยนแปลงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าคือชีวิตคนเราให้มุ่งตรงอย่างเดียว อย่าไปคิดว่าฉันดวงตกฉันดวงแย่วันหนึ่งมันต้องมีดวงตก ไม่มีเว้ย <laughs> ท่านดูดวงกับหมอซันหมอซันจะบอกไม่มีเว้ย ไม่ต้องไปสนใจผมเพราะอะไรหมอซันเชื่อตำราขงจื้อ ผมอาจารย์สอนมาแบบนี้หมอซันก็จะสอนแบบนี้ <laughs> ก็คือเชื่ออะไรตำราขงจื้อตำราขงจื้อคือฝืนดวงชะตา ครับผมใครดวงตกเรื่องของเองข้าไม่ดวงตกเหมือนตำราอะไรครับตำราฮวงจุ้ย ตำราตำราฮวงจุ้ยเป็นยังไงครับตำราฮวงจุ้ยก็บอกว่าจัดแจงให้ดวงไม่ตก ไม่มีตกปิดกั้นครับครับท่านพญายมมารับก็ไม่ไป <laughs> ปิดประตูด้วยขยันยันคาถาหมดนะครับเหมือนในตำราที่ครูบาอาจารย์ระบุเอาไว้ครับท่านพญายมมารับก็ไม่ไปก็ปิดเอาไว้หมด <laughs> จะรับไปยังไงอะปิดไว้อยู่ขังตัวเองอยู่ในห้องปิดด้วยคาถาเวทมนต์ ครับผม <laughs> เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นในตำราท่านก็ต้องคิดว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น sixth sense ของท่านท่านจะอยู่ยังไงอยู่แบบเทพดวงเทพหรือจะอยู่แบบคนธรรมดาที่บอกว่าไม่รู้ผมก็ไม่รู้แต่อันนี้รู้เราก็ป้องกันปิดของเรา ครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งที่ดีแล้ว sixth sense ของท่านกลับมาใช้ให้เป็นครับครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งครับผมเพื่อรอรับชมคลิปใหม่กดไลค์เป็นกำลังใจให้หมอซันด้วยนะจ๊ะสวัสดีครับ